ขอเชิญร่วมทำบุญถวายให้แผ่นดิน พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายแด่ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระราชวงศ์จักรี เนื่องในวันจักรี และพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคลครบ 37 ปี พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ดร. พระครูไทย ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม วรวิหาร ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม ประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมิ วันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา พร้อมเพรียงกัน ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม เวลา 8:36 น.ปล่อยปลาหน้าเขียง ไถ่ชีวิตโคกระบือ 38 ตัว ถวายโลงศพไร้ญาติ 38 โลง เวลา 9:09 น.พิธีเททองหล่อหลวงปู่ดู่ วาระที่ 6 เวลา 10:10 น.พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายแด่สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ในพระราชวงศ์จักรี เนื่องในวันจักรี วันอาทิตย์ที่ 7 เมษายน 2567 เวลา 8 นาฬิกา สาธุชนพร้อมเพรียงกัน ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม เวลา 8:38 น.แจกทานบารมีจำนวน 1,111 ครัวเรือน เวลา 10:38 น.พิธีวางศิลาฤกษ์ ฐานพระพุทธเมตตาประชาไทยรวมใจราชภักดี นำโดย พระภาวนาวชิรปราการ พระอาจารย์ปารมี สุรยุทธโธ เจ้าอาวาสวัดผาซ่อนแก้ว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ติดต่อสอบถามโทร 0885651915 0994599365 LINE ID @thai456